เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
ไปนู่นสิ
เอาเลยสู้กันเอาเลย กิมจิไม่สู้อะ กิมจินี่นะ
ไป อีกที ไปนู่นไปนู่น
น่ากลัว
แทะยาแนว
เออติดอย่างเงี้ยสวย เข้าใจติด
อุ้ย
อุ้ยมองหน้าเลยอะตัว
เออวันนี้ทำไมโซนวะ วันนี้นอนนั่งเงียบเลย
วันนั้นหนูป่วยครับบอกเลย
ยาชอบกระดิ่ง ตบตบตบ
เปิดฝาแล้วดูมันจะเข้าไปไหม
มันของ นี่ของกับตะกร้าเขา
อ๋อ เออของเธอ
ถามแม่ว่าล่าง
เอาปูแล้วเขาใครจะมาใครจะเรียกมาเนี่ยปู
น้องตองน้องตอง
อยู่ไหนอะ
อยู่ร้านทำผม
เอาไปเธอไปเรียกเข้ามา
เฮ้ยให้
เร็วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูบ้านตรงนั้นแม่จะได้รีบทำ ปูจ๋าโต
น้องเขาตบอย่างเดียว